โปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผบตร.คนใหม่ค่ะคุณต่อศักดิ์นะคะซึ่งแน่นอนเมื่อวานก็มีการทำบุญนะโดยการจัดพิธีต่างๆเป็นงานบุญค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเลยค่ะก็เลยจะพาคนดูไปดูบรรยากาศในช่วงที่ทำบุญนะคะนี่แหละมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้วนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะนะหลังจากนี้ไปชื่อนี้ก็เราจะได้ยินบ่อยขึ้นนะคะเพราะปกติแล้วตอนเป็นรองผบตร.ก็คือลงพื้นที่ทำงานแหละแต่ยังไม่ค่อยได้ยินว่าลงพื้นที่ไปที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างนานๆจะได้ยินทีแต่ว่าลงพื้นที่ตลอดนะแต่หลังจากที่โปรดเกล้าเป็นผบตร.เรียบร้อยแล้วเราจะได้เห็นการลงพื้นที่หลายๆ ครั้งแล้วก็จะเป็นข่าวด้วยนะคะ หลังจาก 27 กันยาเราทราบดีอยู่แล้วว่ามติกตร.มีมติ 9-1 เสียงนะคะให้ท่านเป็นผบตร.หรือว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 นะ <laughs> ซึ่งก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าดราม่าเพียบเลยแล้วก็จบยุติดราม่าไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้ว
สตช.ไม่มีการทะเลาะกัน
ไม่แล้ว ภาพการยืนกุมมือกันกอดโอบเอวกันเนาะ
อบเอวอบเอว
โอบเอวกัน <laughs> รักกันอะไรอย่างนี้นะของทั้งบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กต่อนะคะพิธีบวงสรวงค่ะที่เห็นภาพหน้าจอและนี่ค่ะงานบุญค่ะเบิกเนตรพระศรีอริยเมตไตรบรมมหาจักรพรรดิหรือว่าหลวงพ่อสุขใจค่ะ ที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนาที่นี่ดังนะแถวสีคิ้วโคราชนี่แหละ
ครับ
มีคนไปร่วมงานเยอะละค่ะถ้าหากว่าเอาคนดังๆเราพูดไม่หมดหรอกค่ะเอายกตัวอย่างละกันพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชาเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ มีพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เมื่อวานมีคนแอบเห็นคุณอัจฉริยะด้วยนี่
ไปด้วยใช่ไหม
เนี่ย คือบางคนบอกว่าไปทำไมรู้จักกันเหรอซีกันเหรอ
มองในมุมนี้มองในมุมว่าไปทำบุญ ไปร่วมบุญ
<laughs> ทำไมพี่จูนไม่ไปพี่จูนก็สายบุญ
แต่ผมไม่ว่างไง
ออกโคราชด้วยเนาะ
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเอ้าคุณอัจฉริยะที่ออกมาแฉเรื่องของบิ๊กโจ๊กแล้วก็คดีมินนี่เนี่ยนะคือมันยังไงอะไรยังไง
โคราช
เอานะเขาดีกันแล้วเนาะ <laughs> เขาดีกันแล้วเขาดีกันแล้ว หลังเสร็จพิธีแน่นอนนักข่าวเราไปทุกสำนักอยู่แล้วพยายามจะถามบิ๊กต่อ ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะมีกำหนดเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันจันทร์ 2 ตุลานะคะวันพรุ่งนี้นะคะทีนี้เรามีคอมเมนต์ค่ะจากอดีตรัฐมนตรี DES นะคะคุณชัยวัฒน์ธนาคมานุสรณ์ ก็พูดถึงมุมที่บิ๊กต่อเขาได้เป็นผบตร.บอกว่าจริงๆท่านเป็นคนจิตใจดีพูดไม่หวาน PR ไม่เก่งแต่มีความจริงใจตั้งใจทำงานสูงมาก ในอดีตรัฐมนตรีในยุคของลุงตู่ก็ยืนยันมานะคะว่า เหมาะสมมากกับตำแหน่งนี้นะคะหลายๆคนก็พูดถึงบิ๊กต่อที่เหมาะสมกับตำแหน่งผบตร.นะหนึ่งในนั้นก็คือที่เราเล่าให้ฟังคุณชัยวุฒินี่แหละ
ยังไม่ทราบเลยเพราะพี่ตั้งแต่เช้าก็ยังไม่ได้อยู่เลยเดินสายยัง
ก็บอกว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของวงการตำรวจดีขึ้นเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงเป็นคนมีคุณธรรมเชื่อว่าน่าจะเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาสู่องค์กรตำรวจได้อีกส่วนความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กไปดูกันหน่อยค่ะ
พี่ยังไม่รู้เดี๋ยวขอเช็คก่อนได้ไหมครับถ้าเดี๋ยวไงพี่จะสั่งการอีกทีเดี๋ยวรอพี่ไม่ทราบเรื่องเลย
ลางานลาราชการ 27-29 กันยาใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าตำรวจที่ทำงานด้วยกับบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้มาทำงานเหมือนกัน พยายามติดต่อคุยกับบิ๊กโจ๊กแต่ยังไม่รับสาย มีรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เหมือนบิ๊กโจ๊กจะไปตีเทนนิสนะคะ ออกกำลังกายตามปกติ จริงๆ เมื่อวานวันเสาร์ก็คือหยุดพอดีเสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดถูกไหมคะ
อืม
ลา3วันก็คือพุธพฤหัสศุกร์ลาต่อเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้เห็นบิ๊กโจ๊กค่ะ
ครับ จ้ะ
ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมาปรากฏตัวนะ